ประการที่2เนี่ย นะครับเราจะต้อง ไม่มองไปที่ข้อจำกัดของกฎหมาย ตรงนี้ถ้าเรามองตูมเข้าไปเริ่มแรกเลยเรามองที่ข้อจำกัดของกฎหมายมองไปที่มาตราเดียวเลย คือมาตรา 45 แห่งพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่มีเรื่องเกี่ยวกับการประมูล ถ้าเรามองมาตรา 15 เราก็ต้องมองมาตรา 47 ของรัฐธรรมนูญด้วย 47 ของรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่า จะ ประมูลเมื่อไหร่จะต้องเร่งประมูล ก่อนที่สิ้นสุดสัญญาสัมปทานขณะเดียวกันมาตรา 45 ขององค์กรพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ก็ไม่ได้บอกเลยนะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีข้อจำกัดข้อจำกัดคืออะไรครับหลายฝ่ายเนี่ยอ้างกฎหมายแต่อ้างไม่ครบ อันนี้คือปัญหาของประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญจะอ้างกฎหมายตามที่ตนต้องการนะครับผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง อ้างความจริง ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนนิดนึงว่าเรื่องนี้เราจะต้องดูว่ากฎหมายมีข้อจำกัด เวลาคนที่ร่างกฎหมายเขียนกฎหมายเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับอะไรมันจะเกิดขึ้นเขาไม่รู้หรอกครับว่าเมื่อ2ปีที่แล้ว มันมีการจัดประมูล 3G แล้วถ้าเมื่อ2ปีที่แล้วนี่มีการจัดประมูล 3G สำเร็จ สามารถที่จะจัดสรรคลื่นความถี่ย่าน 2.1 กิกะเฮิรตซ์ได้ไปเนี่ยการสร้างโครงข่ายก็จะเรียบร้อยแต่2ปีที่แล้วอย่าลืมนะครับ2ปีที่แล้วเนี่ย คลื่นความถี่เนี่ยไม่ได้รับการจัดสรรการประมูลถูกยกเลิกไปเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยเราเพิ่งจัดสรรคลื่นความถี่ 3G หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราเข้ามารับตำแหน่งไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามนะครับแต่ถ้าเราเพิ่งจัดสรรคลื่นความถี่ 3G ตรงนี้มี ผลต่อการที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะ ประมูลเมื่อไหร่ นะครับณขณะนี้ต้องเรียนนิดหนึ่งก็ต้องย้อนกลับไปแล้วว่าเอาแล้วทำไมช่วงที่กสทช.เนี่ยเริ่มมาทำไมกสทช.ไม่ประมูล 1,800 พร้อมกับประมูล คลื่นย่าน 2.1 กิกะเฮิรตซ์ถ้าความจริงตัวนี้เนี่ยไม่เข้าใจ ก็จะเกิดปัญหาทันทีว่าเอาแล้วทำไมมันน่าจะง่ายๆประมูล 2,001 คู่กับ 1,800 ต้องเรียนนิดหนึ่งว่า ความต้องการ ของคนไทยอุตสาหกรรมไทยนะขณะนี้หรือ เมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย เกิดจาก เราต้องการคลื่นที่สามารถที่จะส่งสัญญาณทั้งเสียง นะครับ ทั้ง ข้อมูลหรือ Data เนี่ย เพื่อที่จะเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เมื่อก่อนเราอาจจะสามารถที่จะใช้คลื่นต้องการ voice ก็เรียก voice service ให้บริการทางเสียงแต่ขณะนี้มันมีภาคธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องถามว่าความจำเป็นของเราณขณะนี้ในการส่งข้อมูลเฉพาะข้อมูลแต่คุณภาพของเสียงด้อยเนี่ย ในการใช้บริการ 4G 1800 ของเรายังไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้ต้องเรียนว่า ความต้องการ ของประชาชนเนี่ยในการต้องการใช้คลื่น 3G เนี่ยหรือ 2.1 GHz มีสูง เมื่อมีสูงเนี่ยแต่คลื่นไม่มี คลื่นถูกทิ้งไว้ จำนวน 45 เมกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นเมื่อคลื่น ไม่มีอ่ะแต่จริงๆแล้วคลื่นมันมีอยู่แต่ไม่ได้รับการจัดสรร ขณะเดียวกันที่มีการจัดสรรไปก่อนล่วงหน้าแล้วโดยของ TOT ได้ไป 15 เมกะเฮิรตซ์ ผ่านระบบเก่าเนี่ย มันเท่ากับว่าคลื่นย่าน 2.1 กิกะเฮิรตซ์ไม่มีการแข่งขันเพราะฉะนั้นกสทช.เข้ามาเนี่ยกสทช.ต้องดูเลยว่าเราเวลาเราจะประมูลคลื่นความถี่หลักการในการจัดสรรคลื่นความถี่ไม่ใช่เรามีคลื่นความถี่แล้วจัดสรรเราต้องดูว่า ในตลาดความต้องการมีการขาดแคลนหรือไม่เพราะหลักการคือเรามีคลื่นความถี่เราต้องจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนถ้าเมื่อไรก็ตามเราไปเร่งจัดสรรคลื่นความถี่แล้วทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนอันนี้จะมีปัญหาเพราะนี่คือความเข้าใจที่ว่ามันจะต้องมาดูว่าเราจัดสรรคลื่นย่าน 2.1 กิกะเฮิรตซ์ไปเมื่อไหร่ แล้วโครงข่ายที่เขาสร้างเขากำลังสร้างโครงข่ายเนี่ยเมื่อไหร่ขณะเดียวกันเนี่ยโครงข่ายที่มีอยู่ที่ใช้สำหรับคลื่น 1,800 มันเป็นโครงข่าย ของ 2G ครับ เพราะฉะนั้นโครงข่ายของ 2G เนี่ย ถ้าเขาจะจัดประมูลถามว่าเวลาเขาจะเข้าประมูลขึ้น 1,800 ณ ปัจจุบันเนี่ย เขาจะเข้าประมูลแล้วเขาจะทำ 2G ไหมคำตอบคือเขาถ้าเขาเข้าประมูลเนี่ยเขาไม่ทำ 2G หรอกเขาต้องทำ 4G ถ้าทำ 4G ถามว่าโครงข่ายที่มีอยู่เขาใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ไม่ได้ เขาต้องสร้างโครงข่ายทั้งหมดณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจัดประมูลเนี่ยในขณะที่โครงข่าย 3G ยังไม่เกิดหรือเกิดยังไม่เรียบร้อยคนที่เข้าประมูลได้เนี่ยต้องสร้างโครงข่ายทั้งหมด นะครับอาจจะสามารถใช้โครงข่าย 3G ไปใช้กับ 4G โดยติดอุปกรณ์ได้ แต่ว่าการดำเนินการเช่นนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าโครงข่าย 3G ต้องเรียบร้อย ใช่ไหมครับขณะที่โครงข่าย 3G ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยแล้วไปเริ่มทำ 4G เนี่ยปัญหาคือว่าคนที่ได้ไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เจ้าเดิมเขาคงไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องทำ 2G เขาก็จะทำ 4G เลยเพราะฉะนั้นผู้บริโภคล่ะครับผู้บริโภคที่ค้างอยู่ในระบบเนี่ยที่มีกว่า17ล้านคนเนี่ยถามว่า กลุ่มคนรากหญ้าหรือกลุ่มสูงอายุเนี่ย นะครับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายพวกนี้ ท่านไม่ได้ต้องการที่จะใช้ 4G นะครับท่านต้องการที่ใช้ 2G แล้วเราจัดประมูลแล้วเราบอกว่าเราต้องการที่จะช่วยผู้บริโภคเหล่านี้ผู้บริโภคเหล่านี้ก็ยังโอนไปไม่ได้หรือโอนจะโอนไปเปิดบริการสมมติเร่งเปิดบริการอาจจะพอได้แต่ว่าเขาก็ไม่ต้องการที่จะย้ายไปใช้ 4G นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือประเด็นปัญหาถ้าเราไม่แยกปัญหาเราไปรวมปัญหาของการที่เราจะต้องการจะไปเยียวยา ผู้ที่ติดอยู่ในระบบ เราต้องการจะจัดประมูลให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนผลคืออะไรครับผลคือทุกอย่างล้มเหลวหมดการจัดประมูลคลื่นความถี่ที่เราจะต้องจัดสรรคลื่นความถี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนตรงนี้ทำไม่ได้ถ้าทำแล้วเกิดความเสียหายเกิดขึ้นผมมองถึงขั้นว่าถ้าเราเร่งจัดประมูลแล้วสภาพปัจจัยต่างๆไม่พร้อมผมมองว่าการประมูลล้มเหลวถ้าการประมูลล้มเหลวเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยไม่ได้กลัวนะครับจัดประมูลแล้วล้มเหลวแล้วบอกว่ากสทช.ต้องรับผิดชอบเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่เป็นหน้าที่ของกสทช.ที่เราจะต้องทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้น1จัดสรรคลื่นความถี่เร็วเร่งรีบไม่เกิดประโยชน์สูงสุดเกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายประการที่2ผู้บริโภคผู้ใช้บริการที่ต้องการจะช่วยเขาเราช่วยเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง เราก็ต้องไปดูว่า ปัญหาขนาดนี้ ถ้านักวิชาการหรือใครเนี่ยบอกให้เร่งประมูลเนี่ยท่านลองไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านโทรคมนาคมท่านลองไปดูข้อมูลต่างๆจากทุกประเทศทั่วโลกว่าหลังจากประมูล 3G ไปแล้วเนี่ยประมูลเกือบประมูล 4G ถ้าหากโครงข่ายยังไม่ครบเนี่ยการที่จะไปเร่งประมูล 4G ไปเลยเนี่ยจะเกิดผลอย่างไรตรงนี้สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดจากข้อมูลเนี่ยไม่เข้าไปสู่การรับรู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเร่งจัดประมูลนี่คือโจทย์นะครับถ้าเราไปบอกว่าเอาถ้าคุณเข้ามา2ปีแล้วทำไมคุณไม่เร่งจัดประมูลไอ้นี่คือการมองปัญหาโดยเอาเรื่องของการที่ต้องการที่จะเยียวยาผู้ใช้บริการไปรวมกับในเรื่องของการจัดสายคลื่นที่ซึ่งน่าจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ นะครับ